สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนประกอบ WS602 นะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบจะมีสว่านคัตเตอร์แล้วก็ค้อนนะครับ วิธีขั้นตอนแรกนะครับผมพอลูกค้าแกะอะไหล่ออกมาแล้วนะครับผมให้ลูกค้าแกะหมุดไม้นะครับผมแล้วก็ตัวเดือยเหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องที่เราจะได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแผ่นไม้ ให้ลูกค้าแยกออกก่อนนะครับผมแผ่นหลัง2แผ่น นี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปตรงนี้จะเป็นรูนะครับผมที่เราแกะหมุดไม้ออกมานะครับผมรูใส่หมุดนะครับผมวิธีการใส่ก็คือ รูกลมๆตรงนี้นะครับผมให้ใส่เป็นตัวเดือยเหล็กนะครับผม ใส่แบบนี้ทั้ง2แผ่นเลยนะครับผมวิธีการใส่นะครับผมนี่ให้ลูกค้าสังเกตนะครับก็จะมีลูกศรอยู่นะครับผม ให้หันลูกศรมาทางรูฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็รูด้านข้างนะครับผมที่ไม่มีรูวงกลมด้านบนนะครับให้ใส่เป็นหมุดไม้นะครับผมแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนี่ จะใส่แบบนี้ทั้งสองแผ่นเลยนะครับผมแล้วก็แยกออกไปก่อนนะครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ลูกค้าแยกบานออกก่อนนะครับผม แบบนี้นะครับ2บานแล้วก็ จะเป็นแผ่นด้านล่างนะครับผมให้ลูกค้าสังเกตด้านข้างเขาจะมีรูนะครับผม ตรงนี้ใส่เป็นตัวหมุดไม้นะครับผม วิธีการใส่นะครับผมนี่ ใส่แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอลูกค้าตอกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทั้งสองฝั่งแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขานะครับผมนี่ สังเกตตัวนี้จะตอกด้านข้างนะครับผมนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สองแผ่นเลยครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอเราตอกหมุดครบทุกแผ่นแล้วนะครับผม ให้ลูกค้าสังเกตแผ่นแบบนี้นะครับผมที่มีรูแบบนี้4รูนะครับผมแล้วก็ให้ลูกค้านำตัวแผ่นไม้ยาวสั้น2อันนี้นะครับผมใส่เข้าไปที่รูนะครับผมนี่วิธีการใส่นะครับผม พอใส่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับผม พอนอนแผ่นข้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นำตัวที่เรา ประกบเมื่อกี้นี้นะครับ มาใส่เข้าที่รูนะครับผม ให้สังเกตร่องนะครับผมเขาจะมีร่องนะครับ ให้ร่องชนกันแบบนี้นะครับผมกับตัวแผ่นข้างนะครับผม นี่ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอลูกค้าใส่ตัว ขาด้านหลังเข้ารูเรียบร้อยแล้วนะครับผมร่องตรงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้านำ3แผ่นนะครับผมที่ตอกหมุดไม้ไว้นะครับ สังเกตนะครับผมเขาจะมี1แผ่นนะครับผมที่มีร่องแบบนี้นะครับ แผ่นที่มีร่องแบบนี้นะครับผมให้ลูกค้าใส่ไว้รูกลางนะครับผม อันนี้เราก็เริ่มใส่ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปที่รูด้านล่างนะครับผมนี่แบบนี้ แล้วก็แผ่นที่มีร่องแบบนี้นะครับผมใส่ไปที่รูกลางครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอเราใส่แผ่นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้ลูกค้านำแผ่นหลังนะครับผมที่เราแยกไว้ตอนแรกนะครับ นำมา1แผ่นนะครับผมใส่เข้าไปที่ร่องนะครับผมนี่ ใส่เข้าไปที่ร่องแบบนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปก่อน1แผ่นนะครับผม แล้วก็ตามด้วยแผ่นข้างนะครับผมที่เหลืออีก1แผ่นนะครับ นำมาประกบด้านบนนะครับผม พอเรานำแผ่นข้างมาประกบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ยิงน็อตนะครับผมก็จะมีรูให้นะครับผมน็อตที่ใช้ยิงจะเป็นน็อตยาวนะครับผม จะมีอยู่4ตัวนะครับน็อตตัวนี้ ยิงเข้าไปแบบนี้ทั้ง2รูเลยนะครับผมนี่พอเราประกบแผ่นข้างอีกแผ่นเรียบร้อยแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะประกอบแบบตะแคงนะครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมแล้วก็ให้ลูกค้างัดขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่เราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นำแผ่นหลังที่เหลืออีก1แผ่นนะครับผมมาใส่ นี่นะครับผมพอเราใส่อีกแผ่นหนึ่งแล้วจะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็เหลืออีก1ฝั่งนะครับที่ยังไม่ได้ยิงน็อต รูแบบนี้จะมีตัวพลาสติกมาให้นะครับผม นี่นะครับผมพอเราใส่แผ่นหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะได้เป็นแบบนี้นะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ลูกค้ากลับมาที่ท็อปนะครับผมนี่ ตัวท็อปก็จะมีสติกเกอร์ติดไว้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้ลูกค้าสังเกตรูตรงนี้นะครับผมก็จะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ ให้ลูกค้านำเดือยเหล็กสีทองแบบนี้นะครับผม ยิงเข้าไปที่รูเล็กนะครับผมนี่ วิธีการยิงนะครับผม จะยิงสุดแค่ชนเกลียวนะครับผม จะไม่ลงสุดนะครับเขาจะสุดแค่แบบนี้นะครับผม ยิงแบบนี้ทั้งหมด4รูเลยนะครับผม กับตัวเดือยสีทองที่เขาให้มานะครับ พอลูกค้ายิงเดือยสีทองเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทั้ง4ตัวแล้วก็วิธีการใส่นะครับผม ให้ลูกค้านำมาใส่ ให้ตรงกับตัวรู เหล็กนะครับผมนี่ ใส่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็นำสว่านหรือไขควงมาขันตัวเหล็กตัวนี้นะครับผม ขันไปทางด้านขวานะครับผม ขันแบบนี้ทั้ง4มุมเลย วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอเราใส่ท็อปเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ให้ลูกค้านำขาสีขาวแบบนี้นะครับผมนี่ที่เขาให้มา4ตัวนะครับ นำมาใส่ตามมุมขานะครับผมทั้ง4มุมเลยนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตที่เขาให้มาในถุงเลยนะครับผมถุงเดียวกับขาเลยนะครับนี่4ตัวพอดี วิธีการยิงก็จะมีรูมาให้อยู่แล้วนะครับผมที่ขา ยิงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นวิธีการยิงบานพับนะครับ ตัวบานพับนะครับผมก็จะมีมาให้ทั้งหมด4ตัวนะครับผมให้ลูกค้ายิงเข้าไปที่รูแบบนี้นะครับผมตรงบานนะครับที่เขามีมาให้นะครับ วิธีการยิงนะครับผมใส่บานพับเข้าไปที่รูแบบนี้นะครับ น็อตที่ใช้ยิงน็อตเขาจะใส่มาในถุงบานพับเลยนะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอลูกค้าใส่บานพับแบบนี้เสร็จทั้ง4ตัวแล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นมือจับนะครับผม น็อตเขาก็จะมีใส่อยู่ในถุงเดียวกันแล้วนะครับผม นี่ที่บานพับเขาก็จะมีรูแบบนี้ให้นะครับผมนี่ แล้วก็ใส่เข้าไปที่บานพับได้เลยนะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอลูกค้า ยิงมือจับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นวิธีการใส่นะครับผมให้ลูกค้าสังเกตที่ตัวตู้นะครับผมก็จะมีรู mark มาให้นะครับ ทั้งข้างบนและด้านล่างนะครับผม ทั้งซ้ายและขวานะครับผมทั้งสองฝั่งเลย วิธีการใส่นะครับผมให้ลูกค้านำตัวรูบานพับตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับตัวรู mark นะครับผมที่เขา mark มาให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้น็อตที่ยิงกับตัวบานพับแบบนี้นะครับน็อตตัวเดียวกันนะ ยิงเข้าไปที่ แผ่นข้างได้เลยนะครับ ยิงแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม เขาจะมีรู mark มาให้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็รูด้านหลังนะครับผม ก็จะมีตัวสีขาวมาให้แบบนี้นะครับให้ลูกค้าใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับผม จะต้องยิงเข้าไปที่ ตรงตามมุมนะครับ ตัวสีขาวตัวนี้น็อตเขาก็จะมีมาให้ เรียบร้อยนะครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมนี่พอลูกค้าใส่บานเสร็จเรียบร้อยนะครับสังเกตว่าตรงกลางก็จะมีร่องนะครับผมแล้วก็ข้างบน อาจจะไม่ตรงกันนะครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการปรับบานนะครับผม ให้ลูกค้า สังเกตตัวบานพับด้านในนะครับผมให้ลูกค้าเปิดบานออกมาก่อนนะครับ สังเกตตัวบานพับนะครับผมตรงรูตรงนี้นะครับผมก็จะมีรูมาให้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นตัวปรับนะครับผม หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการหมุนเข้านะครับผมหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นหมุนออกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม วิธีการปรับนะครับ เราจะค่อยๆหมุนแล้วก็ปิดดูไปเรื่อยๆนะครับผม พอถึงจุดที่โอเคแล้ว เรียบร้อยครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมพอลูกค้าปรับบานแล้ว บานเขาก็อยู่กันอย่างนี้นะครับผมนี่ แต่ด้านล่างเสมอ ด้านบนไม่เสมอนะครับผม วิธีขั้นตอน ปรับนะครับผม จะปรับตัวด้านหลังนะครับผมนี่ จะเป็นตัวน็อตตัวนี้นะครับผม คลายน็อตแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับผม วิธีการปรับนะครับผม อันนี้เราจะดึงด้านล่างออกนะครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมนี่พอลูกค้าปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมบานเสมอกันทั้งข้างบนและด้านล่างนะครับผม แล้วก็ยิงน็อตให้เรียบร้อยนะครับผมน็อตตัวบานพับนะครับผม วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับผมแล้วก็จะ เหลือเป็นตัวยิง กิ๊บแผ่นหลังด้านหลังนะครับนี่นะครับผมวิธีขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นวิธีใส่กิ๊บแผ่นหลังนะครับผม นี่ ให้ลูกค้าใส่เข้าไปที่มุมแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็ยิงน็อตที่เขาให้มานะครับ ตัวกิ๊บนะครับผมก็จะมีฝั่งหนึ่งนะครับผมที่เป็นบางๆแบบนี้ ให้เราเสียบเข้าไปที่ร่องนะครับผม นี่ วิธีการเสียบนะครับผมนี่ก็ดันขึ้นไป ยิงน็อตที่เขาให้มานะครับผม ทั้งหมด6ตัวนะครับผม1 2 3นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมฝั่งละ3นะครับ ยิงแบบนี้เสร็จทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม